สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ ที่ MK นะคะเขามีโปรสำหรับลูกค้าที่ใช้ dtac นะคะ ก็คือเราไปดูตัวอย่างคร่าวๆมาแล้วก็คือลูกค้า ที่ใช้ dtac เติมเงินและรายเดือน สามร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ใช้มากกว่า สิบ ปี ตอนนี้ก็คือถ้าสมมุติจะไปกิน MK ก็คือมันเท่ากับเงิน สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็คือกินฟรีตอนนี้นะคะ สิทธิ์เต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเหลือคนที่ใช้ dtac เติมเงินและรายเดือนนะคะ สามร้อย บาทขึ้นไป ใช้มากกว่า หนึ่ง ปีจะจ่ายแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วก็ใช้มากกว่า ห้า ปีจะจ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนวันนี้วันเดียววันสุดท้ายอย่าลืมไปใช้กันนะคะ ก็เขาบอกว่าประมาณ สามหมื่น กว่าสิทธิ์นะคะ วันนี้วันเดียวเท่านั้น ถ้าใครอยากรู้ว่าสาขามีสาขาไหนบ้างก็สามารถเข้าไปเช็คได้นะคะ เขาจะมีบอกประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม จังหวัด เอ่อ มีหลายสาขามาก ก็อย่าลืมเข้าไปเช็คกันนะคะทุกคน วันนี้วันเดียวอย่าลืมไปกินกันนะคะ ใครที่ใช้อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะทุกคน มาแนะนำมาบอกแค่นี้ค่ะทุกคน บ๊ายบาย